มาใช้ก็โอ้สวยงามนะครับ เมื่อกี้ป้าแตนก็จะพูดเรื่อง เกี่ยวกับคนคนหอนใช่ไหมอ่าทำบุญให้คนหอนทำบุญให้หมาหอน <laughs> ทำบุญให้หมาหอนนะครับ สบายใจได้นะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เผอิญว่าผมมีประเด็นนิดหนึ่งนะครับ ผมไปฟังนางยาน นางยานนะ ผมเพิ่งไปฟังแป๊บเดียวนะ พอผมฟังปุ๊บ โฆษณามันมาเลย ผมก็เลยโอ้เราไปปั๊มโฆษณาให้นี่ว่ะแต่ว่าได้มาสองประเด็นนะครับ ไม่ไม่อยากฟังต่อ ฟังแล้วมัน มันตลกดีนะครับนะฮะผมเพิ่งดูหน้าเขา ดูหน้าเขาครั้งแรกนะครับ แล้วตลกมากครับ โอ้สวัสดีครับนะ คุณทันตะวันนะ ขอบคุณมากครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเนาะ อันนี้แอดมินของช่องป้าแตนนะ นะน่ารักขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้รวยๆรวยๆนะครับ เอ่อ ป้าแตนกับลุงพลไม่ต้องห่วงครับ เดินหน้า นะทำคุณประโยชน์ต่อสังคมต่อไป ไม่ต้องห่วงครับ เอฟ ซี นะครับ เจ้าของเงินที่เขาทำเนี่ยเขาภูมิใจ นะครับ เขาภูมิใจ เขาได้พบคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจ ที่จะเป็นคนต้นบุญเขาเรียกว่าลุงพลเป็นคนต้นบุญ เชื่อเถอะครับว่า พวกนั้นมัน คือมันไม่มีอะไรทำ นะครับ มันจะไปตรวจสอบจะไปอะไรไม่ได้หรอกครับหมายความว่า มันไม่พบหรอกลุงพลยิ่งต้องอ่าลุงพลรู้เลย ว่าต้องทำอะไรให้ละเอียดอ่อน เพราะมันจะมีหมาเห่า นะครับลุงพลทำบุญอะไรก็ได้จะมีมารผจญนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับ แล้วเขาก็เอาประเด็นมาพูดนะ สวัสดีครับคุณแม่อุดรนะครับแอดปุ้ยแอดแสงนะแอดพัทรมนนะครับ คุณนพรัตน์เนาะนะครับ แล้วก็คุยกันด้วยต่อยอดกันคุยไปด้วยเนาะคุณบุญรอดบอกว่าอาจารย์เริ่มหัด อ่าเริ่ม หัดแว้นแล้วใช่ไหมคะ เริ่มหัดแว้น <laughs> อะไรนะเริ่มแว้นเนี่ย ก็คือมอไซค์ใช่ไหม <laughs> เริ่มหัดแว้น อ่าน่าจะใช่นะแว้นแว้นแว้นนะ นะคุณแม่อุดรนะครับ นะครับแล้วก็น้องทันตะวันนะครับ เอฟ ซี พตนะครับขอบคุณมากนะครับ นะครับ คุณประยูนนะครับ คุณศิริศักดิ์นะครับ นะครับ คุณ เอ็ม เทค นะครับนะครับ แอดโอ๊ตนะครับแอดติ๊กกี้นะครับผมนะครับ อ่า คุณ เอ็ม เทค นะครับ อ่ะขอบคุณมากนะค่อยไล่ไล่ชื่อต่อไปคุณบุญนะครับ คุณบุญเตียง บุญทอง <laughs> ไม่ใช่บุญเตียงนี่ บุญบุญตองใช่ไหมบุญตองนะครับ คุณปิ่นทวนนะครับผม เมื่อกี้นะครับ ผมได้รับเมลจากผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสิผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพราะบ้านผมเป็นบ้านแขวง เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ดูแลบ้านผมอยู่เนี่ย เขาส่ง ส่งกำหนดวัน ทอดกฐินมาให้ผมแล้วนะครับ เพิ่งได้รับวันนี้เองนะครับ นะก็คือตรงกับวันที่ สองถึงห้าพฤศจิกายน สองถึงห้าพฤศจิกายนพฤศจิกา ธันวา ก็แสดงว่าผม ต้องไปทอดกฐินพฤศจิกาสอง ก็คงจะ ก็คงจะขึ้นมาพฤศจิกา ก็คงกำลังจะเปิดเทอมเนาะ ไปแล้วก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็เพราะว่า ลูกลูกสาวต้องเปิดเทอมนะฮะ จากนั้นก็ ทำ YouTube เพื่อหาค่าค่ารถ ไปที่จำปาดงอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าลืมนะช่วยดูโฆษณาให้ นะนะครับ จะต้องเร่งให้คนดูของผมวันละห้าร้อยคนต่อไลฟ์นะครับ จะได้เก็บ ค่าน้ำมันนะครับเพื่อเดินทาง นะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านส่งกำหนดกฐินมาแล้ว นะเดี๋ยวผมก็จะ ช่วยบอกบุญนะครับกฐิน นะครับตรงกับวันที่สองถึงห้าพฤศจิกายน นะครับ ปีที่แล้วมันเป็นเดือนตุลาครับ ปีที่แล้วเป็นเดือนตุลานะครับแต่ปีนี้สบายครับเป็นช่วงที่ผมได้เป็น เป็นอิสระแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องงานแล้วก็จะห่วงเรื่องงานของ ของภรรยาแล้วก็ที่ทำงานที่เรียนของลูกนะครับ ผมก็อิสระนะครับนะครับก็จะทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ได้เงินในการ ทำกฐินนะครับก็คงจะบอกบุญพวกท่านต่อไปนะฮะบอกบุญพวกท่านต่อไป นะครับ ปีที่แล้วมันตุลาตุลาเป็นปีน้ำหลาก ปีน้ำหลากน้ำท่วม นะ <laughs> นะครับเพราะว่าแม่แม่จินตนาแกจะมา ที่วัดเองแต่แกมาทาง มาจากทางไหนไม่รู้นะครับมาติดน้ำท่วมแกก็มาไม่ได้นะครับ ปีนี้ มันเลยไป จากตุลา เลยไปพฤศจิกา นะครับ แต่ตุลาเราเนี่ยก็จะเป็น เนี่ย เอ่อ อันนี้เดือนกันยาใช่ไหม เดือนกันยานะครับตุลาก็คือวันที่เดือนที่พวกเรากำลังลุ้นลุงพล ดังนั้น เมื่อลุ้นลุงพล ได้ว่าพ้นมลทินนะครับพ้นมลทินแล้วก็โอ้โหไปเฉลิมฉลอง นะครับกฐินที่บ้านผมเลย ก็จะลงไปนะครับแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วก็จะไปสกลเลยทีเนี้ยไปสกล นะครับไปสกลเสร็จ นะครับไปสกลเสร็จวันที่เก้าธันวาไอ้สิบธันวาใช่ไหม ก็คงกลับมากรุงเทพอีก นะครับเพราะว่าพฤศจิกาผมลงไปบ้านแล้วไง นะครับ ส่วนปีใหม่ก็คงอยู่นี่นะครับนะฮะ นี่คือแพลนของผมนะนะครับยังไงก็ฝากบอกบุญไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้ๆนะครับว่า จะให้เขาส่งซองมาก่อนแล้วก็ถ้าท่าน ถ้าท่านใดอาจจะร่วม สมทบทุนนะในการทำศาลา ก็จะใส่ซองไว้ให้นะครับเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะครับ ก็บอกบุญไว้ล่วงหน้านะผู้ผู้ใหญ่บ้านอ่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ได้ติดต่อผมมาแล้วนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ อ้าวมาเรื่องของผมนะครับ คุณ คุณหน่อยนะครับผมคุณชุติคุณชุติการนะครับผมนะครับ อ่าน้องมนน้องมด น้องมดดีไซน์น้องมดดีไซน์นะครับเป็นไงบ้างสบายดีไหมน้องมดนะไม่เห็นหลายวันเนาะนะครับ ขอให้ สุขสบายกายสบายใจเนาะนะครับ คุณสโนสวัสดีครับนะครับ อ่าโปรโมทครับผมโปรโมทนะครับก็คือ เราจะขาดไม่ได้นะครับ เอฟ ซี พตแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทั่วทั่วโลกนะครับ นะครับที่สนับสนุนนะครับสนับสนุนลุงพลในการทำภารกิจในการต่อสู้ในชั้นศาล เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ดังนั้นตรงนี้มีความส่วนสำคัญมากครับก็คือทำให้ฝั่งนู้น โจมตีในกระบวนการทางธุร ธุรกิจ นะครับแบบเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าธุรกิจขนาดย่อมเล็กของครอบครัวนะครับ แล้วก็ทำให้มีโอกาสในการต่อสู้ จนทำให้ฝั่งตรงข้ามลุงพล เรียกว่าเหวอ เหวอครับ นะหรือว่าผิด ผิดฝั่งนู้นเรียกว่าเขาไม่สมปรารถนานะครับเขาต้องการให้ลุงพล ไม่มีทางต่อสู้ในชั้นศาล อุตส่าห์พยายามที่จะ ทำให้ขบวนการ หาทนายย่ำแย่ในตอนแรกที่ทำให้ลุงพลเรียกว่า ประมาณว่ามึงไม่มีทนายแน่ทนายมึงไม่ทันแน่ แต่ลุงพลก็พ้นมาได้นะครับ แล้วก็ยืนหยัดในการต่อสู้มานะครับ แล้วก็ทำให้ลุงพลมีสภาพคล่องนะที่ดีในการต่อสู้นะครับแล้วก็ นำไป บูรณะแล้วก็นำไป ทำองค์ปู่ด้วยนะครับนะนั่นก็คือ ที พี Skin นะครับนะครับ ในตระกูลบริษัทของมนโอมโฮมซับต่อไปอีกสิบปีจะเป็นมนโอมโฮมซับมหาชนนะครับ นะฮะใครจะไปรู้นะนะครับ ที พี Skin Cream นะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเซรั่มแปดร้อยเก้าสิบนะครับกันแดดห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเจลอาบน้ำสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับเจลล้างหน้าสองร้อยห้าสิบเก้านะครับสบู่หกสิบเก้านะครับ เจล อาบน้ำสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับเจลล้างหน้าสองอ้าวผมพูดซ้ำใช่ไหมนะครับซีบัคทอนพลัสเบต้าคูแคนนะครับห้าร้อยเก้าสิบนะครับหนึ่งกล่องนะครับ นะครับ ที พี Coffee สามร้อยยี่สิบนะครับ ที พี โกโก้สามร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็เสื้อองค์ปู่นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็สี่เก้าเก้าแล้วก็ห้าเก้าเก้านะครับสนใจก็ติดต่อที่เบอร์นะครับศูนย์ สองอ่ะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับแล้วก็ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะครับผมนะครับ ใครที่สนับสนุนขอให้เจริญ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 นะครับผมนะครับทำอะไรก็สมปรารถนาทุกประการนะครับผม นะครับ คุณ เอ ไอ ครับซีครับผมนะฮะ อ่าแล้วก็ฝากนะครับ สนับสนุนผู้ที่ชื่นชอบนะครับสินค้าของพิดิษ ไส้อัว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 มีสองรสนะครับนะครับ คือรสเบนซ์กับรสแท็ก <laughs> ไม่ใช่นะรสเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับผมนะฮะแล้วก็แหนมซี่โครงหมูออนละสามร้อยห้าสิบนะครับกิโลแหนมหมู นะแหนมหมูนะครับแล้วก็เนื้อแพ็คโอ้โหน่าทานมากเลยนะฮะ น้ำปู น้ำปูกระปุกละสามสิบห้าบาทนะครับเฮ้ยหมาเห่าเหรอ นะแล้วก็ สามอะไรนะกระปิก กระปุกละสามสิบห้า กระปิก ร้อยบาทสนใจ นะครับกระปิกหรือกระปิกนะครับนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านนะฮะเรามาพูดกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเวลามันหมดนะครับ วันนี้ นางยาน ผมแอบไปฟังนิดหนึ่งผมไม่ฟังนานเพราะว่าโฆษณามันเข้าครับเดี๋ยวมันได้เงินจากพวกเรานะนะ นางยานเขาพูดเรื่อง พูดกรณีนางยานกันนะ เขาจะเขาจะแซะเขาจะเอาเขาจะแซะ น้องนาที นะครับเขาจะแซะน้องนาทีแอบรักน้องนาทีหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ เขาจะแซะน้องนาที เขาบอกว่าน้องนาทีจะต้องโอ้โหวันหนึ่งจะต้องยี่สิบยี่สิบวิดีโอ เพราะว่า ดูที่ จะต้องเตรียมเงินไปไว้ ให้เมีย ทำอะไรนะเบ้าหน้าหรืออะไรเนี่ย เขาบอกว่าเมียขี้เหร่ดูดิขี้เหร่ยังจะทำเบ้าหน้าเตรียมเงินไว้เบ้าหน้าลูกอีก พอเขาพูดว่า เมียเมียขี้เหร่เนี่ย ผมก็พยายามมองหน้า นางยานนะ อืม กล้าพูดว่าคนอื่นขี้เหร่นะ ไม่อายตัวเองเหรอครับเนี่ยหรือไม่มันไม่คันปากเหรอ นะครับ พูดบอกคนอื่นขี้เหร่อย่างนั้นอย่างนี้ต้องเอาเงินไปทำเตรียมเงินไว้เพื่อทำเบ้าหน้าไปทำหน้าให้ลูกให้เมีย ผมก็ผมก็เอาเอาแว่นมาเช็ด ผมก็เอาแว่นมาเช็ดนะ ผมก็ใส่ใหม่นะ อืม คือคนจะพูดอะไรอ่ะ มันต้องดูตัวเองก่อน โอ้ยไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ คือเรื่องนี้ คนฟังแล้วก็คือไม่ศรัทธาเลย คนพูดจะต้องงามระดับ นู่นเลยยาย่านู่น เออหน้าตาแบบยาย่าเออแล้วมาพูดแบบนี้ อ่ะแดกดันคนอื่นเนี่ยเอออ่ะพอพอฟังได้ครับ พอจ้องดีๆผมก็ คือ ผมไม่เข้าใจนะคนจะด่าว่าคนอื่นขี้เหร่เนี่ย ตัวเองต้องดูดีไว้ก่อน บูลลี่อ่ะเนี่ยคุณกำลังบูลลี่ตัวเองหรือคุณกำลังบูลลี่คนอื่นเนี่ย คือมันมันภาพมันขัดตาไง ผมไม่รู้ว่าที่ประเทศนั้นเขามีหวีไหม ถ้าไม่มีหวีเดี๋ยวผมจะส่งอ่ะผมจะ ผมจะไปที่สวนกล้วย ผมจะไปที่สวนกล้วยผมจะไปซื้อกล้วยส่งให้สักหวีสองหวี ถ้าทางนั้นไม่มีหวีจะได้จะได้เอากล้วยมาอย่างเงี้ย คือดีนะผมไม่ได้ทานข้าวนะผมอ้วกแน่ครับ เวลาคุณจะบูลลี่คนอื่นเนี่ยกรุณาปิดหน้าตัวเองก่อนได้ไหม โอ้แน่นอนครับคนที่เขาสวย คนที่เขาสวยเขาจะมีคุณธรรม คนสวยจะมีคุณธรรม ไม่มีหวีถ้าไม่มีหวีบอกผมนะบอกผ่านไปทางน้องนาทีก็ได้ ให้น้องนาทีมาบอกที่ผมว่าอาจารย์นางไม่มีหวีครับอะไรผมจะหาปลายหวีเหี่ยว เอาไปหากล้วยปลายหวีเหี่ยวเนี่ยส่งไปให้ หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา คือขอร้องเถอะเวลาจะพูดว่าใครอย่าไปบอกว่าคนอื่นเขาขี้เหร่ครับ เพราะว่าภาพมันจะขัดกัน ไปกันแนะกันแหนคนอื่นคนนั้นคนนี้ขี้เหร่อย่างนั้นนี้ไปพูดถึงลูกเขาฮะ ว่าจิตใจสกปรกมากนะ ไปบูลลี่เมียเขา แล้วไปบูลลี่ลูกเขาว่าต่อไปเนี่ยต้องเตรียมเงินไว้ทำเบ้าหน้าลูก ลูกจะขี้เหร่ทุย ตลกว่ะ เกิดมาไม่เคยตลกเท่านี้เลย เออหน้าตาเหมือนนางงามบูลลี่เขามันก็ยังพอทน เออเนาะเออเออ เขาคงโอ้เขาน่ารักดีเขาก็เลยว่าคนอื่นขี้เหร่ ทำไมคุณต้องไปแตะเด็กด้วยเนี่ย จิตใจสกปรกโสมมหน้าตาก็ อืม หน้าตาคุณก็ไม่ได้ คือเอาไปว่าเมีย เมียน้องนาทีหน้าตาดีกว่าคุณล้านเท่าอ่ะ ผมไม่ได้บูลลี่นะแต่คุณบูลลี่คนอื่นแล้วไปบูลลี่ลูกเขาด้วย ลูกเขาจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วมึงมึงไปจินตนาการล่วงหน้าได้ไง ว่าจะต้องไป เตรียมไปเบ้าหน้าของลูกเตรียมจะเอาเงินไป ไปศัลยกรรม มึงพูดได้ยังไงวะเนี่ย อืม นะครับ โอ้เป็นอย่างนี้จริงเหรอนางนางยานเป็นอย่างนี้จริงเหรอ ต้องไปหาหมอแล้วล่ะนางยานเอ้ยหาหมอเด้อ ประทานโทษนะ ที่คุณพูดถึงเนี่ย เมียน้องนาทีหน้าตาดีกว่า นางยานล้านเท่าครับ ไม่เหี่ยวด้วย ไม่เหี่ยวด้วย นะครับ อ่ะต่อมาครับ ผมเพิ่งไปเห็นแก มาพูดเรื่อง ตรวจสอบ คือเขาเล่น น้องนาทีอย่างเดียวเลยนะครับเขาเอาเรื่องน้องนาทีปกมันเขาก็เอามาเพื่ออธิบายเขาอธิบายเรื่องนี้ครับ เขาอธิบายเอาเรื่องเหมือน เอาเรื่องเหมือนกันนะจารย์ <laughs> เอาเรื่องเหมือน โอ้ไม่ผมได้ยินเด็กคนนี้เขาชอบบูลลี่เด็ก เขาชอบด่าเด็ก ผมเพิ่งฟังครั้งแรกครับ อ่าผมเพิ่งฟังครั้งแรก อาจารย์ระวังหลอน ระวังหลอนนะโอ้ยน่ากลัว <laughs> วันนี้ท่านอาจารย์โอ้คุณป้านิดครับสวัสดีครับป้านิด นะนะครับ คุณบุตรีสวัสดีครับผมนะครับยาฮันเล่สวัสดีครับคุณภูริศสวัสดีครับผมนะ คุณภูริศบอกว่าหมอไม่รับพระอาจารย์อืมหมอไม่รับครับ หมอ คนอย่างนางต้องหมอไหลหมอแบบไหนจะรับครับอ้าวคิดแทนผมหน่อยคนนะคนอย่างยานเนี่ยหมออะไรจะรับครับ อ้าวต้องตอบมาครับ <laughs> นะ นะ เออ อยากให้นางมาที่กรุงเทพนะเพราะว่า ไปที่ยันฮีครับ อย่าถามผมนะว่า ยันฮีเขาทำอะไรบ้างครับก็ไม่รู้อ่ะก็เขาบอกจนยันฮีนะครับก็ไปทำเอาเด้อ <laughs> นะนะ สวัสดีครับแอดนักรบครับผมนะ นะนะ <laughs> แอดนักรบ นะครับแล้วก็ ไม่เคยไปช่องนางนอกจากฟังจากยูทูบเบอร์เออ เมื่อกี้ เนื่องจากว่า มีคนส่งมาให้ พอไปดูโอ้โห นะเพิ่งเห็นครั้งแรกนะ นะครับได้ฟังสองเรื่องครับไม่ฟังอีกเลย นะครับเพราะว่าเขาบูลลี่คนอื่นบูลลี่เด็กครับตลกมากนะครับ โอ้ยนะฮะ คุณแดนคุณแม่น้ำสวัสดีครับ ผมนะครับ หมอผีครับ <laughs> เออเออเข้ากันดีหมอผีนะฮะแปลว่า เออไม่ต้องไม่ต้องสนใจใบหน้านะครับ ระหว่างหมอผีกับนางเนี่ยใครจะใครจะตกใจก่อนกันนะครับ นะฮะต้องมีการตกใจกันแน่นะคุณสกลบอกว่า พูดไป เอ่อพูดไม่ดูเบ้าหน้าตัวเองเลยนะอาจารย์ใช่ครับผมงงมากนะไหนใครได้ฟังตรงนี้ยกกดหนึ่งเลยครับผมผมฟังแล้วผมขำเลย เวลาเขาบอกว่าคนอื่นขี้เหร่เนี่ยผมต้อง ขี้เหร่ใครใครขี้เหร่เหรอ โอ้โห เมียน้องนาทีอย่างสวยเลยอะนะยังสวย ไม่ได้ดู คือ ต้องให้ ต้องให้แอดนักรบส่งกระจกส่องกระจกเอ้ยส่งส่งกระจกไปให้นางหน่อย นะครับ นะฮะ เพราะว่าบางทีน้ำน้ำใส่กระ น้ำใส่กะลาน้ำใส่กะโหลกเนี่ยมันมันอาจจะมองไม่ชัดนะครับ นะโอ้ยตายแล้วไปว่าคนอื่นขี้เหร่ ถ้าคนอื่นขี้เหร่ก็ไม่มีใครสวยแล้วล่ะครับประเทศโลกนี้ก็ไม่มีใครสวยนะ <laughs> โอ้ยเนาะคุณเยาวเรศครับสวัสดีครับผมนะ คุณบอลบอกว่าต้องไปเกิดใหม่อย่างเดียวเออนะสปาเลอร์รอรับครับ <laughs> คุณบุริศบอกสปาเลอร์ <laughs> เออต้องไปเกิดใหม่เนี่ย มันจะไม่ได้เกิดใหม่สิ อืมระดับนี้ไม่น่าจะเกิดใหม่แล้ว ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะฮะ เพราะจิตใจจิตใจอย่างนี้ไม่ไม่ควรจะเกิดมาเป็นมนุษย์อีกครับเพราะว่า ไปเบียดให้ไปเบียดคนอื่นนะให้ ให้ผู้อื่นมาเกิดดีกว่า นะครับอย่าไปอย่าอย่าไปเกิดใหม่เลยครับถ้าถ้าตายปุ๊บไม่ได้เกิดใหม่แล้วล่ะไปเกิดเป็นอย่างอื่นนะฮะ <laughs> พูดไปเอออันนี้คือสกลว่าไปแล้วนะ หมอหมอแต่งหน้าศพอ๋อคนคนนี้ อย่าไปเจอนวรัตน์นะครับนางเอกหนังไทยเก่านะอย่าไปเจอนวรัตน์นะ เพราะนวรัตน์ แกจะมือนวรัตน์แกจะเมื่อย แต่งเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ตามใจเป้าหมายนะนวรัตน์จะเมื่อยอย่าเด็ดขาดนะ หมอผีรับไม่ไปลงหม้อ <laughs> เอาหมอผีรับไปลงหม้อนะถ่วงเลยนะ โอ้โหครับผมผมได้ยินเขานางนี้ชอบบูลลี่คนอื่นและบูลลี่เด็กครับผมเพิ่งเห็นเพิ่งฟังจากหูเลยผมก็นั่งโอ้ยตายแล้ว มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะโอ้ยตายแล้วไม่รู้จักตัวเองนะอาจเป็นไม่ได้ว่าเขาไม่เคยส่องกระจกนะ ก็เลยไม่รู้จักตัวเองกระจก อ๋อกระจกพูดความจริงรับไม่ได้ <laughs> แล้วก็ส่องกระโหลกอ่ะส่องกระโหลกต่อไปครับเพราะน้ำมันกระเพื่อมไง มันก็ภาพมันก็จะวาบวงวาบอ่ะมันก็จับ โฟกัสไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่า ขี้เหร่หรือไม่ขี้เหร่นะครับ นะครับ สวัสดีครับพี่หน่อยครับผมนะครับนะครับ วันนี้อาจารย์สุดยอดเลยนะ โอ้นะอ้าวมาดูอีกเรื่องหนึ่งครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะ เขาพูดเรื่องนี้ครับ นี่แหละครับสไตล์ครับเดิมอาจารย์นะครับอ๋ออาจารย์ของอาจารย์ก่อนนอน อะไรนะ ห้ามไปแตะนะเดี๋ยว <laughs> ติดมือ เออไม่ได้นะ เออเป็นไปได้ไหมที่ที่แกไม่แต่งหน้าแต่งตาเลยเพราะว่า สมมุติว่าอันนี้มาปัด ปัด ปัดปุ๊บมันจะหายไป เอ้ย เนื้อหล่นเนื้อหล่นเอามาแปะใหม่ ไม่ปัดอีกเลยครับไม่ไม่ทำหน้าอีกเลยครับ นะครับเพราะว่ามันจะหล่นนะครับ คือปัดปุ๊บมันจะมันจะย้วยลงมาเลย เพราะว่าใครไปเรียกแกว่าชื่อยานคนแรกเนี่ยใครเรียกคนเยอะคนแรกว่าเป็นยานเนี่ย ปัดไม่ได้ครับมันจะย้วยลงนะครับ ก็เลยเอา ตบตบตบ ต้องมาให้นักรบตบนะเนี่ยแอดนักรบผมเนี่ยตบอยู่เลยนะเพี้ยเพี้ยเนี่ยน่าจะตึง นะ ตอนนี้ตึงที่เดียวครับคือหู <laughs> นะ ตึงที่เดียวคือหูเนาะเออเราไม่ได้แซะนะเราไม่ได้ว่านางนะ นะครับ เพราะว่าทุกคนเป็นประจักษ์พยานอยู่แล้วนะครับว่านางสวยมากครับ สวยที่สุดในโลงนะครับผมเฮ้ยสวยที่สุดในโลงหรือในโลก สวยที่สุดในโลกนะครับ สวยที่สุดในโลก นะ เอาเป็นว่าสวยที่สุดในโลงนะกันนะนะครับเอออย่าไปบูลลี่คนอื่นมาก นะดูตัวเองนิดนึง ผมสาบานได้เลยว่า ต้องเอาเบ้าหน้าของน้องอ่าภรรยาน้องนาที กับเบ้าหน้านางมาประชันกันเนี่ย เออทีนี้ก็พูดไปเลยว่าใครควรจะไปผ่าตัด ใครควรจะไปยกเครื่องนะ โอ้ยนะพูดไม่ได้ดูตัวเองเลยในป่าช้า <laughs> อะไรนะ สวยที่สุดในป่าช้าเหรอโอ้ ไม่น่าใช่นะผมว่าจะต้องคนมีต้องมีอะไรสวยกว่านี้อีกนะ อาจารย์ว่าพี่ว่าพี่แกก็ยังดูดีกว่า <laughs> นะผีมาทันทีนะคุณเบนครับสีครับผมนะครับ น่านะคุณใสๆสีครับ สวยที่สุดในป่าช้า เออนะ คนอย่างแกไม่สามารถไปเจอป่าเร็วได้ครับต้องป่าช้าครับ ยาน ต้องป่าช้าครับถึงจะยานนะนะครับ ว้าย <laughs> แอดโอ๊ตแอดโอ๊ตไว้เลย อาจแต่งนะคะแต่ว่า มันหายเข้าไปในซอกอ๋อ